สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาจากเอาฟางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอามาให้กับพี่แฝดนะคะ ได้ชิมนะคะ ฟางอันนี้เป็นนาปังนะคะ เป็นนาปังที่คุณปู่คุณย่าไปทำแล้วก็เพิ่งได้เกี่ยววันนี้นะคะ เกี่ยวเสร็จก็ย่าเขาก็กองเอาไว้นะคะแล้วก็ไปเอาใส่รถมานะคะเดี๋ยวเราจะลองให้พี่แฝดชิมนะเจ๊ใหม่สวัสดีค่ะโอ้อันนี้ไม่ใช่เจ๊ใหม่
สวัสดีครับ
เจ๊เอาแล้วเจ๊ใหม่ไปไหนอะ
เขาอยู่บ้าน
อยู่บ้านเหรอ
ครับ
เจ๊ใหม่ติด ภารกิจเร่งด่วนนะคะก็เลยกลับไปก่อนนะคะ ก็เลยให้พ่อใหม่มาสานต่อให้นะโอ้ยอะไรมันจะซับซ้อนขนาดนี้เดี๋ยวไปให้พี่แฟร์ชิมหน่อยว่า
ครับ
รสชาติของฟางนาปังนี่มันเป็นยังไงนะปกติเขากินแต่อันนี้เนาะ
ไม่
ฟางนาปี
มีสารเคมี
อันนี้ปลอดสารเพราะว่าเป็นของตัวเอง อันนี้จะเป็นของตัวเองนะคะ ก็อาจจะปลอดสารแบบว่าเชื่อมั่นได้100%นะคะ อ่ะซีมเบิ่งก่อนซีมเบิ่งก่อน ซีมเบิ่งก่อนเดี๋ยวแล้วก็ เอาลงรถนะ
ครับผม
อ่ะไข่มุกแซบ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 โอ้ โอ้ยไหวไหมเจ๊ใหม่ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงนี่ฮะ
ปวดเอวครับปวดเอว
โอ้มันปวดเอวบ่โอ้เห็นงานหนักก็จะสี่ละเนอเท่านะอ่ะลงรถเดี๋ยวเรากองไว้ตรงข้างๆนี่แหละนะ
เอ้า มันโดนมืออะไรโดนมือ
อีหยังอีก
เอามาแต่ใส่เยอะพี่น้องเอ้ย
โอ้
พูด
ย วางเอาคืนกับพ่อกองหนึงวางเอาลงกับพ่ออีกกองหนึง
เอา แล้วตอนเราลงทำไมตอนเราขึ้นแล้ว
แล้วเอาขึ้นมีไหม
ไม่รู้นะ
เอาเธอ เอา
แม่หอบด้วยไง
อ๋อแม่ก็หอบด้วยทีนี้เอาโมเมนลั่งนี่โบสิเป็นเงินแม่ซน
สงสัยว่ะ
คอยว่าลั่งนี่แท้ๆเลยแม่เอาเงินอันซนพอไว้ มาเปิดเบิ่งดีกว่าเจมไหมเปิดมาเหมือนพ่อเงินแสนเสียเท่าเลยบ่เธอนี้
นี่ เจ้าว้าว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 ขนม
อะไร เอา โอ้ยขนมเหรอเฮ้ยเธอดูมันอาจจะมีแม่อาจจะเอาขนมบังหน้าหรือเปล่า
ใช่ขนม อะไร อะไรนะ
อันนี้มันเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อินทผลัม
อินทผลัมไหมหรือว่าพุทราวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเหมือนพุทรา
อ่ะผ่าน
ผ่านก่อน โอ้โหเยอะมากนะหาเยอะมากเลย
เออเยอะจังโอ้ยนะมันเหมือน
เหมือนพุทรา
เออมันเหมือนพุทรา
อันนี้ก็จะเป็น
ช็อกโก้ช็อกโก้ไหม
ลูกอมช็อกโก
ช็อกโก้ค่ะ
โอ้โหเยอะแยะเลย นี่ก็จะเป็นนั่นแหละ <laughs> นะครับ
เออ
อันนี้จะเป็น เยลลี่
อันนี้เยลลี่เยลลี่ของจริง
อันนี้ของแท้ของแท้อันนี้เยลลี่ของแท้
<laughs> อันนี้เยลลี่ของจริง
อันนั้นที่ของพี่ชายอ่ะ
ทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียกนะ อันนี้เยลลี่ของแท้อันนี้ก็สตรอเบอรี่ด้วยของแท้
เออ เอออันนี้อะไร
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นอะไร
อันนี้มันหนึบ
มันหนึบ
อันนี้มันหนึบนะพี่แฝดเดี๋ยวจะให้พี่แฝดลองชิมเดี๋ยวจะให้แกะนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาออกมาหมดก่อน
อ๋อ
อันนี้มันหนึบมันหนึบมีอะไรอีกมีอะไรอีก
มันหนึบ มันหนึบมันหนึบ มันหนึบหมดเลยมั้ง นะใช่แล้วก็ เยลลี่
อ๋อนี่เยลลี่ค่ะ
ของแท้ของแท้ครับอันนี้ของแท้
วันนั้นเจ๊ใหม่บอกอยากกินเยลลี่นะวันนี้ได้กินจริงๆนะ
แล้วก็จะมีขนมคุกกี้
อันนี้ขนมนะน่าจะเป็นของน้องมีนา เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้พี่แฝดก็กินได้นะ
คุกกี้แล้วก็จะเป็น
เดี๋ยวให้
ขนมปังนะครับขนมปัง
ขนมปังแต่ว่าขนมปังพี่แฝดเนี่ยไม่กินนะคะ แล้วก็
แล้วก็
มีเยลลี่ไหม
ลูกอม
อ๋อลูกอม
ใช่ใช่
น่าจะเป็นของพังมีนา
ลูกกวาดลูกกวาด
ใช่นะคะดูเดินดูหน้ากล่องนี้ดูหน้ากล่องหน่อยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยนะคะ
เดี๋ยว
ขอบพระคุณช้าขอบพระคุณพี่ลิตเติ้ลนะคะ
ขอบพระคุณนะครับนี่พี่ลิตเติ้ลนะครับลิตเติ้ล
แอดมินก็รู้แล้วแหละนะว่าเป็นของใครนะนะคะขอบคุณพี่ลิตเติ้ลค่ะ
มาจาก อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับผมขอบพระคุณพี่เปิ้ลมากๆโอ้
สมุทรปราการไหม จ้า พี่ลิตเติ้ล
พี่ลิตเติ้ลนะครับโอ้ย
แหมจะไปหาพี่เปิ้ลแสดงว่าพี่เปิ้ลต้องส่งของมาแล้วแหละนะคะพี่เปิ้ลไม่ได้นะพี่เปิ้ลดูคลิปนี้พี่เปิ้ลต้องส่งมาแล้วแหละนะถ้าเจ๊ใหม่จะเรียกหาขนาดนี้นะคะ
เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ชิม
เดี๋ยวจะเอามันหนึบไปให้เด็กๆชิมก่อนนะคะว่า
นึบๆไปเลย
อยากกินน่ะพี่ลิตเติ้ล
ให้ลูกก่อน
<laughs> อยากกินน่ะ
โอ้แพ็กเกจอย่างดีอะครับ
จ้ะป้า
โอ้หนึบจริง <laughs> มา
ไหนชิมก่อนชิมก่อน
อ้วน กินเป็นไหมลูก
รีวิวสินค้าหน่อยลูก
อ่ะ
รีวิวสินค้านะอันนี้มันหนึบนะคะ ป้อนนะคะป้อนดูนะว่าเขาจะคายหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกำลังชิมรสอยู่ อันนี้เป็นครั้งแรกเอ้ยขออีก
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยอร่อยครับอร่อยอ่ะ
<laughs> แสดงว่าติดใจแล้ว นี่ติดใจแล้วแม่แม่จ้าลูกชายชอบกินมันหนึบเด้อ <laughs> พี่แทงชิมบ้างหน่อยนะชิมก่อนชิมก่อน
ไป คนละแท่งก่อนเดี๋ยวเผื่อบางเชือก
นู่นทางนู้นก็โกวนกระวายนู่นเดินจงกรมรอแล้วนะคะ
เผื่อบางเชือกเขาไม่ชอบ
รู้แน่ๆว่าเป็นของกิน มา
หอมจริง
พี่แทงดมแล้วโอ้ยเร็วๆพ่อเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
โอ้โหอันใหญ่เลยอันใหญ่กว่าพี่
โอ้ยพี่แทงกินแล้วว่ายังไงเอ่ย
อย่าโวยวาย
โอ้ชอบอยู่ไม่คายนะกินได้พี่แทงกินได้ แซ่บ
ไปไหน
แล้วไข่มุกล่ะคะไข่มุก
จ้า
ทองแท่งโอเคทองแท่งกินได้
จ้า
ไข่มุกจ๋า
จ้าก่อน
ไข่มุกจ๋าจ้า
อ่ะ ยังมากันมา
เอาเขาสิยิบกินเองละวะ
โบระแวง
ระแวงดิ เขาสงสัยไงเขายังไม่เคยกินไงดูไข่มุกดูหน้าไข่มุกนะ
ติดเขียวดิ
หนู <laughs> ติดฟันหมด
เจ้ายิก
ขออีกนี่ <laughs> ของกินละไข่มุกอันนี้ที่ไหนล่ะนะกินได้ทุกอย่างแหละไข่มุกอ่ะ
อ๋อให้พ่อกับแม่กินก่อน ให้พ่อกับแม่บ้างเนาะ
อ่ะ
อันหนึ่งเนาะ
เอาแกะได้บ่เอา อย่าให้ตกเด้เจ๊ใหม่
มันไม่ตกง่ายๆมันเหนียว
ขอบคุณของฝากจากพี่ลิตเติ้ลนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็มีทั้งของแฝดมีทั้งของน้องมีนานะคะ
มีทั้งของแฝดมีทั้งของฝากนะครับผม
<laughs> มีทั้งของแฝดมีทั้งของฝากนะ
<laughs> โอเค
ขอบคุณมากๆค่ะนะคะโอ้แต่ว่าเด็กๆชอบนะแสดงว่าเด็กๆเขาชอบนะก็เป็นครั้งแรกที่ได้กินมันหนึบนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ชอบ เหนียวหนึบจริง
ขอบคุณที่รักขอบคุณที่เอ็นดูบ้านแฝดค่ะขอบคุณของทุกสิ่งทุกอย่างจากพี่ๆแม่ๆค่ะที่ส่งมาให้ยังบ้านแฝดนะคะแล้วก็ <laughs> พ่อ หนูกินด้วยดิ
อืม
<laughs> นี่น้องสุดท้องจะได้กินเยอะกว่าพี่นะ <laughs> เด็กๆรีวิวแล้วนะกินได้ทุกเชือกค่ะอร่อยนะคะติดใจทุกเชือกเลย
อร่อยอร่อย ขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณของทุกอย่างเลยนะคะเราก็พยายามจะรีวิวให้กับทุกๆท่านนะคะแกะกล่องของฝากเนาะนะคะก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะทุกท่านที่ส่งของมาน้องแป๋วก็
ั บ มาแล้ว กราบขอบคุณนะคร
จะ ถ่ายคัลิปนะให้กับทุกท่านได้รับชม
บ มันหมดแล้ว
ทุกกล่องเลยของทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆคะ
ขอบคุณคร่ับ